โครงการพี่สอนน้องจัดทำโดยสมาชิกห้องม.101
ก็จะถึงเวลาเรียนแล้วรีบไปสอนห้อง101ดีกว่า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
แป๊บเดียวนะคะ101ที่รักของครูอันครูเหมือนจะมีเสลดติดคอค่ะแป๊บเดียวนะคะ
Test test 1 2 3โอเคค่ะ101ที่รักของครูอันครูอันกลับมาแล้วนะคะและวันนี้นะคะครูอันจะมาสอนเรื่องมุมนั่นเองค่ะเดี๋ยวครูอันขอแชร์หน้าจอแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะนักเรียนที่รักของครูอันนะคะเดี๋ยวครูอันขอเปิดไฟแป๊บนึงนะเห็นจอครูอันแล้วใช่ไหมคะ โอเค แล้วนักเรียนจะเห็นนะคะว่ามีมุมทั้งหมด5มุมค่ะโดยมุมแรกนะคะตัวนี้เนาะจะเรียกว่ามุมแหลมค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นักเรียนสามารถกดหยุดเพื่อจดตามครูอันได้เลยนะคะโอเคในมุมแหลมนะคะคำนิยามของมุมแหลมก็คือเป็นมุมที่มีขนาด น้อยกว่า90องศาค่ะ หรือสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้นะคะว่าเป็นมุมที่มีขนาดตั้งแต่1องศาจนถึง89องศานั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่มุมถัดไปนะคะก็คือมุมตรงขออภัยค่ะคือมุมฉากนะคะ โอเคและมุมฉากนะคะคำนิยามของมุมฉากคือเป็นมุมที่มีขนาด90องศาพอดีค่ะ ต่อไปนะคะก็คือมุมป้านค่ะ โดยมุมป้านนะคะเป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า90องศาแต่น้อยกว่า180องศาค่ะ มากกว่า90แต่น้อยกว่า180เนาะโอเค เราสามารถเรียกคำนิยามอีกอย่างหนึ่งได้นะคะก็คือเป็นมุมที่มีขนาดตั้งแต่91องศาจนไปถึง179องศาค่ะ โอเค แล้วต่อไปนะคะตอนนี้เรียกว่ามุมตรงค่ะโดยคำนิยามของมุมตรงนะคะก็คือเป็นมุมที่มีขนาดทั้งหมด100องศาพอดีนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือมุมกลับค่ะ ในมุมกลับนะคะเป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า180องศา แต่ยังไม่ถึง360องศานะคะ ยังไม่ถึง360องศาหรือสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าเป็นมุมที่มีขนาดตั้งแต่181องศาจนถึง359องศานั่นเองค่ะ จบกันแล้วนะคะเรื่องชนิดของมุมเดี๋ยวจะไปต่อกันที่เรื่องถัดไปนะคะ ไปกันต่อค่ะหลังจากที่พวกเรานะคะได้รู้จักมุมทั้งหมด5แบบกันไปแล้วนะคะเรามาดูกันก่อนนะคะว่ากว่าที่จะมาเป็นมุม5นี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างกับส่วนประกอบของมุมค่ะ โดยตัวแรกนะคะก็คือจุดโดยหน้าที่ของจุดนะคะคือมีไว้เพื่อบอกตำแหน่งและไม่มีการกำหนดความกว้างและความยาวค่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีไฮไลท์แป๊บนึงนะคะ นี่แล้วกันโอเคมีไว้บอกตำแหน่งและไม่บอกความกว้างความยาวนะคะตัวต่อไปนะคะก็คือเส้นตรงโดยเส้นตรงนะคะมีความยาวไม่จำกัดและไม่มีความกว้างค่ะหน้าตาของเส้นตรงนะคะก็จะเหมือนมีลูกศรที่มีหัวลูกศรสองอันค่ะ ตัวต่อไปนะคะเรียกว่าส่วนของเส้นตรงค่ะโดยส่วนของเส้นตรงนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ระหว่างเส้นตรงจุด2จุดและมีความยาวจำกัดค่ะจะต่างกับเส้นตรงนะคะตรงที่ว่ามีความยาวที่ไม่จำกัดนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นรังสีค่ะด้วยรังสีก็คือส่วนของเส้นตรงซึ่งมีจุดอยู่ภายจุดเดียวและมีความยาวไม่จำกัดค่ะ โดยสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่ามีความยาวไม่จำกัดนะคะก็คือส่วนของหัวลูกศรค่ะก็เหมือนของตัวที่เป็นเส้นตรงเนาะที่ว่ามี หัวลูกศรสองอันก็คือความยาวไม่จำกัด โอเคค่ะ และก็ตัวสุดท้ายนะคะตัวที่พวกเราทำความรู้จักกันไปแล้วอย่างมุมก็คือรังสี2อันนะคะมาต่อกันที่จุดเดียว โดย ไอ้สองรังสีสองตัวนี้นะคะรวมกันเขาจะเรียกว่าแขนของมุมค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ที่จะเห็นเป็นตรงนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่าจุดยอดมุมนั่นเองค่ะ ต่อไปกันต่อนะคะและที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะก็คืออุปกรณ์ในการสร้างมุมค่ะและอย่างแรกนะคะที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ โดยไม้บรรทัดนะคะมีหน้าที่เอาไว้ขีดเส้นให้ตรงเนาะทุกคนก็จะรู้กันอยู่แล้วและมีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่สามารถใช้ได้เช่นกันนั่นก็คือสันตรงค่ะ ในความหมายของสันตรงนะคะก็คือเหมือนจะเป็น แท่งด้ามหรืออะไรก็ได้ที่มีลักษณะเป็นตรงๆค่ะ โอเค ตัวต่อไปนะคะก็คือวงเวียน แป๊บนึงนะโอเคค่ะวงเวียน โดยหน้าที่ของวงเวียนนะคะก็คือเหมือนเอาไว้ใช้ มาร์กเวลาเหมือนพวกสร้างมุมหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็น่าจะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นไม้โปรเซคเตอร์ค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
sector
เมนูที่2มาแล้วนะครับเห็นตัวแดงๆแบบนี้ ทับทิมมาแล้วผมเอาปลาทับทิมผัดตะไคร้
sector โอเค
เมนูที่สองนี่ผมว่า
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าครึ่งวงกลม
สำหรับคนที่ มีกับข้าวอยู่ที่บ้านอยู่แล้วมีครบนะครับง่ายๆเลยเดี๋ยวเราใส่ตะไคร้นะครับเป็นหัวใจหลักของเรา
ทำไมชอบมาทีเนี้ย แล้วก็ครึ่งวงกลมเนาะหรือไม้โพซิเตอร์เนี่ยเอาไว้วัดขนาดของมุมค่ะ
ไม่ต้องฝีมือมาก
และนอกจากอุปกรณ์3อย่างนี้นะคะก็ยังมีสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นดินสอยางลบ หรือว่ากบเหลาดินสอเป็นต้นค่ะ
แต่กำลังบอกว่าไม่ต้อง
ค่ะก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะก็คือเรื่องนี้เนาะจะเป็นการทบทวนความรู้ตอนป.4 เล็กๆน้อยๆค่ะกับทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับ ไอ้มุมที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะก็คือมุมแย้งนั่นเองค่ะ โดยมุมแย้งนะคะจะแบ่งเป็นมุมแย้งภายนอกกับมุมแย้งภายในค่ะในมุมแย้งภายนอกนะคะก็คือเป็นมุมแย้งที่แบบว่าอยู่ภายนอกเส้นขนานก็คือจะมีหมายเลข1 2 7แล้วก็8ค่ะ แล้วก็มุมแย้งภายในนะคะก็คือเหมือนเป็นอยู่ภายในเส้นขนานเนาะก็คือจะมีหมายเลข3 4 5แล้วก็6ค่ะ โอเค โดยมุมแย้งนะคะก็คือเหมือนที่เขียนไปเนาะก็จะเป็นอันนี้แย้ง ภายนอก อันนี้มุมแย้ง จะขอเขียนย่อๆเนาะภายใน โอเคค่ะ ก็คือเราจะใช้หลักการนะคะที่ว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันค่ะโดยมุมที่แย้งเนาะก็จะเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกัน ก็คือเหมือนเป็นตัวนี้ ตัวที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะก็คือหมายเลข3กับหมายเลข6ค่ะก็คือตัวนี้กับตัวนี้มันแย้งกัน ก็คือมุมแย้งมีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้น มุมแย้งตัวนี้เนาะเป็นภายในก็จะคือหมายเลข3กับ มุม3เท่ากับมุม6แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะอยู่ตรงข้ามกันคือมุม4กับมุม5เนาะที่เป็นตัวแย้งภายใน ก็คือ มุม4เท่ากับมุม5โอเคค่ะแล้วก็มุมแย้งภายนอกเดี๋ยวครูขอลบแป๊บนึงนะ โอเคก็คือจะเป็นมุมที่อยู่นอกเส้นตัดขวางเนาะเหมือนที่พูดไปก็จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ที่ข้ามกันก็คือหมายเลข1กับหมายเลข8ค่ะ มุมแย้งภายนอกก็จะเป็นมุม1เท่ากับมุม8แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่จะเป็นมุม2กับมุม7นะคะก็คือ มุม2เท่ากับมุม7ค่ะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องมุมแย้งเนาะเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
โอเคนะคะ101ที่รักของครูอันนะคะ ตอนนี้น่าจะหมดคาบแล้วนะคะ เดี๋ยวครูอันขอไปก่อนค่ะ หัวหน้าบอกฉัน นักเรียนทั้งหมดทำความ
เสียใจเป็นอย่างมาก
เดี๋ยว เสียงอะไรวะ
เนื่องจากว่า